สวัสดีครับ Infinity อาร์ ซี นะครับ คลิปนี้จะมารีวิวรถหัวลากชุดรถหัวลากบังคับวิทยุนะครับ เป็นสเกลหนึ่งต่อสิบสี่ ตัวนี้ทางร้านโพสต์ขายนะครับ เป็นสินค้าของทางร้านเองนะครับ เป็นรถของทางร้านเองที่ประกอบ แล้วก็จัดทำขึ้นมานะครับ ตัวนี้ปล่อยในราคามือสองนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาท ครบชุดพร้อมเล่นนะครับ ก็จะมีชุดหัวลากนะครับ แล้วก็จะเป็นชุดหางลากโลเบต ตัวนี้เป็นสามเพลานะครับ งานเหล็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถบรรทุกได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลนะครับ ของรถหรือว่าเครื่องจักรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งต่อสิบสี่ หรือว่า หนึ่งต่อสิบสอง นะครับ อย่างเช่นพวกรถแมคโคร รถเกต รถแทรกเตอร์นะครับ เรามารีวิวทีละชุดกันนะครับ ก็จะเป็นชุดหัวลากก่อน ชุดหัวลากนะครับ ก็จะเป็นงานสเกล หนึ่งต่อสิบสี่ เป็นแบบพลาสติกนะครับ ช่วงล่างนะครับ คัสซีเป็นเหล็ก ตัวนี้อัพมาแล้วนะครับ อัพแหนบมาแล้ว อัพเพลากลาง เปลี่ยน servo นะครับให้ใหม่ พร้อมแบตเตอรี่ ตัวนี้บรรทุกหนักได้นะครับ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลขึ้นไป จะเห็นได้ว่าชุดโบกี้ด้านหลังนะครับ ให้ตัวได้ดี เวลาวิ่งทางหินหรือว่ามีพื้นผิวที่ขรุขระนะครับ รีโมทที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นวิทยุบังคับ รีโมท เอฟ เอส ไอ หก เอส แบบทัชสกรีนนะครับ วิธีเล่นก็เปิดปุ่ม control นะครับ กดพร้อมกัน แล้วก็มาเปิดสวิตช์ที่ตัวรถ เปิดสวิตช์ที่ตัวรถนะครับ ตอนนี้ก็ตัวรถก็พร้อมที่จะทำงาน แบตเตอรี่ที่ใช้กับตัวรถนะครับ ก็จะเป็นแบตลิโพขนาด เจ็ดจุดสี่ หรือว่า สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ส่วนขนาดมิลลิแอมก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ แต่ที่เหมาะสมก็คือขนาด สามพัน มิลลิแอมนะครับ กำลังดี มาดูทีละโหมดกันนะครับ รีโมทนะครับ เป็นแบบทัชสกรีน สามารถตั้งค่าได้ปกติเล่นง่ายนะครับมาดูทีละส่วนกันนะครับ ส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนของล้อหน้าเลี้ยวล้อหน้านะครับ อันนี้ไม่มีอะไร ส่วนต่อมานะครับ ชุดไฟส่องสว่าง กดได้ทั้งสองทางนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะ ติดตาม นะครับทิศทางที่เลี้ยว ไฟสูง นะครับไฟพามา ติดครบนะครับ รถคันนี้จะไม่มีชุดเสียงนะครับถ้าจะเพิ่มชุดเสียงก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับถึง สองพัน ถ้าลูกค้าต้องการนะครับ ต่อไปชุด ขับเคลื่อนนะครับเดินหน้า เวลาจะถอยหลังก็จะติดเบรกหนึ่งสเต็ปนะครับ เดินหน้า เวลาจะถอยหลังนะครับ โยกหนึ่งสเต็ปแล้วก็ค่อยๆ ไฟท้ายนะครับก็จะติดเหมือน นี่นะครับ ไฟถอย นี่นะครับติดเหมือนกัน ไปนะครับมาดูในส่วนของชุดหางลากนะครับ หรือว่าชุดโรเบตนะครับเป็นงานเหล็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวตีนช้างนะครับสามารถปรับขึ้นลงได้ ล้อเป็นยางนะครับเพลามีสามเพลา บันไดนะครับ สามารถพับลงได้ นี่นะครับพับลงได้สองข้าง ความกว้างของตัวพื้นโลเบตเทเลอร์นะครับ กว้างอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ส่วนความยาวจากหน้าถึงท้ายบันไดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย เซนติเมตร งานเหล็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับ สามารถแบกน้ำหนัก ได้นะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลขึ้นไปนะครับ ตัวรถแข็งแรงนะครับ พร้อมเล่น ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อนะครับ เป็นรถของทางร้านเอง ปล่อยในราคาถูกนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาท สั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง แปด หก หรือว่าจะสแกนไลน์ คิว อาร์ Code นะครับ ที่ขึ้นที่หน้าจอของท่านตอนนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับสินค้าอื่นๆได้ที่ ช่องติดการติดต่อแห่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ